ใบเฟิร์นเมินทุกดราม่าโพสต์ล่าสุดสวยจึ้งกำลังใจหลั่งไหล แม้จะเศร้าเสียใจแค่ไหนแต่ the show must go on เช่นเดียวกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่เพิ่งยืนยันเลิกรากับพระเอกนายณภัทรแผลสด แต่งานก็ยังคงทิ้งไม่ได้เพราะทุกคนรออยู่ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นได้เข้ากองถ่ายลุยถ่ายทำผลงานซีรีส์เรื่องทิชา เมื่อความเป็นคนถูกเหยียบย่ำจากชนชั้นนำมาซึ่งการแก้แค้น ทวงคืนความเท่าเทียม ซึ่งโคจรมาเจอกับลูกเกดเมทินี พชร จิราธิวัฒน์โดยเธอได้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า Day 1 ทิชาท่ามกลางคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ทั้งจากเพื่อนคนบันเทิง และบรรดาแฟนคลับ ไม่ว่าจะเศร้าเสียใจแค่ไหนชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ ขอให้ใบเฟิร์นกลับมาสดใสตั้งใจทำผลงานใหม่ให้ดี แฟนๆรอชมอยู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ